เมื่อวานแต่วันนี้เช้านี้น่าจะไม่มี
ครับสวัสดีกับ ชาวเพจและชาว YouTube ป๋าแสวงการเกษตร
ครับผม
ครับวันนี้ก็เข้ามาสวน พันต้นเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราก็มาดูความเปลี่ยนแปลงจากที่อ่า อ่าอีกระยะหนึ่งนะฮะคือช่วงนี้ก็เป็นช่วง ระยะที่เป็นมะเขือพวงนะครับมะเขือพวงนี่ก็คือ อ่าจะเริ่มอ่า เข้าสู่หัวกำไรนะฮะระยะนี้ก็จะเป็น ช่วงที่จะต้องอ่าแต่งดอกนะครับแล้วก็ ใกล้จะเข้ามามะเขือพวงใหญ่นะฮะอันนี้ก็เป็น มะเขือพวงนะครับแล้วก็จะมีมะเขือพวงใหญ่นะครับตอนเนี้ย ช่วงนี้เนี่ยเรามาดูกันว่า วิธีของผมเนี่ยนะครับพอทำแล้วเนี่ย ได้ผลกันขนาดไหนฮะตอนนี้ก็วันนี้ก็มาอยู่กับผู้จัดการสวนนะครับ
สวัสดีครับผม
สรยุทธ์นะครับวันนี้ก็เป็นคนดูแลสวนนะครับวันนี้ก็จะเข้ามาพ่นยาอีกเหมือนเดิมเนาะ
ครับผม ครับผมสิบวันพ่นหนึ่งครั้งนะครับพวกสุดสุดยอดดอกนะครับผม
อ่า ใช่
อ่าพวกยาก็ใส่เหมือนเดิมนะครับใส่ชุดเหมือนเดิมนะครับสุดยอดดอกนะครับ
ครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกทุกวันเนาะ
ทุกวันเกือบทุกวันนะครับ
ทุกวันเลยฝนตกนะฮะแต่เป็นผลดีเพราะว่าทุเรียนเราออกดอกหมดแล้วนะครับก็วันนี้นะฮะ ปีนี้มาอากาศเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยก็โทรมานะฮะยังไม่ออกดอกเลยออกดอกแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับออกดอก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยครับ ผมนึงบอกว่าวิธีการเตรียมต้นเนี่ยสำคัญสุดนะฮะสำคัญสุดตรงไหนฮะสำคัญสุดตรงที่ว่า เราไม่รู้ดินฟ้าอากาศมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับอันเนี้ยมันเป็นสิ่งสำคัญนะครับ แล้วก็ ถ้าดินฟ้าอากาศเอื้ออำนวยนะครับแรงยาวไปเราหน่อยเนี่ยเราก็จะมีโอกาส พักต้นฟื้นต้นนะครับแต่ช่วงเนี้ย
จับโทรศัพท์ให้เขา
โอกาสที่มันจะฟื้นต้น เตรียมใบเนี่ยนะครับมันมีเวลาให้น้อยนะครับเตรียมใบเพื่อใบหยุดแล้วก็ออกดอกเนี่ยนะครับโอกาสที่มันน้อยฮะช่วงเนี้ย มันเป็น ฤดูหนาวจริงๆแล้วเนี่ย ปลายเดือนพฤศจิกาเนี่ยกลายเป็นฝนตก นะฮะแล้วก็ฝนตกติดต่อกันมามาสามวันแล้วนะครับแล้วเนี่ยก็ยังมี ช่วงนี้ก็จะหยิบหยิบสามหยิบสี่หยิบห้าหยิบหกเนี่ยฮะก็ยังมีอ่า เขาเรียกว่าฟันหลงมาอีกนะครับ เอ่อตรงเนี้ยผมคิดว่าเกษตรกรหลายๆรายที่เข้าโทรมาถามผมว่า แล้วของฉันเนี่ยยังไม่ออกดอกเลยจะต้องทำอะไรทำยังไงนะครับผมก็เลยแนะนำว่าจะต้อง อ่าช่วงนี้นะครับถึงถึงเราจะเปิดตาดอกไปเนี่ยผมว่ามันก็ไม่มีผลเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอากาศมันยังไม่หนาวนะครับแล้วก็ ฝนชุกขนาดเนี้ยโอกาสที่ใบอ่อนขึ้นมาเนี่ยโอกาสมันมีสูงนะครับเพราะว่า เราต้องรอลมหนาวมาอีกสักหนึ่งรอบนะน่าจะเป็นธันวาเนี่ยนะครับก็จะมีลมหนาวไม่รอบเราควรจะต้อง เอ่อสะสมอาหารครับหรือกดใบไว้เพื่อรออากาศนะครับพออากาศมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะออกดอกอีกรอบหนึ่งรอบนี้ก็จะเป็นอ่าดอกรอบสุดท้ายของ อ่าภาคตะวันออกฮะอันนี้ก็ก็ทุกท่านก็คงจะต้องเตรียมตัวให้ดีฮะเพราะว่ารอบสุดท้ายเนี่ย โอกาสก็ยังได้อีกรอบหนึ่งแต่ยังไม่ต้องตกใจเพราะว่ายังไม่มีหนาวอีกแน่นอนครับผมรับประกันนะครับผมถึงบอกว่าดินฟ้าอากาศเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับเป็น เป็นปัจจัยหลักนะครับที่การทำทุเรียนนะครับ แต่วันนี้ผมเข้ามาที่สวนเนี่ยโอ้โห ผมยอมรับเลยว่า <laughs> ปีนี้สวยมากครับใบ นะครับไม่ว่าใบไม่ว่าดอกนะฮะของเราเนี่ย สรยุทธปีนี้ของเราออกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ
ครับผม โอ้ออกเต็มครับออก
ฮะ
เยอะกว่าปีที่แล้วนะครับผมปีนี้สุดยอดนะครับ
อ่าวันนี้วันนี้ก็มี อ่า เอกอีกคนนะฮะที่เข้าคอยมาดูแลตอนนี้ ผมมีผู้จัดการดูแลสวนเนี่ยก็มีเอกแล้วก็มียุทธอีกคนหนึ่งนะฮะก็เข้ามาดูแลในสวนเนี่ยนะครับก็ แทนหูแทนตาลูกพี่อ่าตอนนี้ก็วันนี้เราก็พ่นครบสิบวันพอดีนะ
ครับผมสิบวันพอดีนะครับ
สิบวันเนี่ยชุดช่วงนี้เราก็จะพ่นเราก็ฉีดชุดเดิมเนาะ
ครบรอบนะครับผม ครับผมสุดสุดยอดดอก
ชุดอ่าบำรุงดอก
ครับผม
สุดยอดดอก
ครับ
แล้วก็อีเว แล้วก็ปุ๋ยสี่ยี่สี่หก
ใช่ครับผม
แล้วก็แมกนีเซียมเนาะ
ใช่ครับตามสูตรนะครับตามตามชุด
อ่าแล้ว แต่ที่เราลืมไม่ได้ก็คือยาฆ่าแมลงยาลายาเพี้ยยาหนอนเนาะ
ครับ
อ่าวันนี้เราก็ช่วงนี้มันของเราปีนี้เราไม่ค่อยจะมีเพี้ยเพี้ยแป้งนะสวยนะ
ไม่มีไม่ค่อยมีครับเรา
อ่าเพราะว่าเราฉีดอ่าพวก
เรา
สารไอระเหยเข้าไป ฉีดพวกอ่ากันเพี้ยหอยเพี้ยแป้งด้วยเนาะ
ใช่ครับผมกำจัดมันก่อนนะครับ
อ่า ใช่เพราะว่า
ผมจะลามลุกลามไปนะครับ
ช่วงนี้ดอกเราเยอะครับ แล้วก็เดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยนะครับตอนนี้มันก็ยังมี เนี่ยฮะอย่างนี้ฮะมันก็จะมีดอกรุ่นนี้มาเนี่ย ถ้าเราตีดอกเร็วนะฮะโอกาสที่ดอกรุ่นนี้เขาจะโตขึ้นมาอีกทีนี้ผมก็เลยยังไม่ต้องตีเพราะว่าผมจะให้ดอกเขาเนี่ยพัฒนาไปก่อนฮะเพื่อ ให้ดอกรุ่นนี้ฟอนะครับพอฟอแล้วเนี่ยเราก็จะได้ดอกรุ่นเดียวนะครับตอนนี้ดอกออกมากนะครับออกเยอะมากนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราพอเราเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะมาตีดอกปลายกิ่งนะครับ ให้เขาใหญ่สักประมาณเป็นหัวกำไลนะครับเราก็จะแต่งรอบเดียวเลยอย่างนี้นะครับ เนี่ยฮะโอ้โหสวยมากครับของเราเนี่ยปีนี้นะครับ ออกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทุกต้นนะครับเดี๋ยวเราจะฉายเดินเดินให้ดูภาพรวมนะฮะ ยาดีจริงครับของเขาดีจริงๆ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราเคยใช้ยาตัวอื่นนะครับ นะฮะแล้วเราทำสวนเดียวกันเนี่ยนะครับ โอกาสที่จะสวยอย่างเงี้ยไม่มีเลยผมบอกเลยแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ผมปักอะซอมบี้เข้าไปเนี่ยใบเนี่ยนะฮะเขาก็จะเริ่มแตกขึ้นมาอย่างนี้ฮะ อย่างนี้ฮะ อันนี้ใบเริ่มออกแล้วนะครับ ถามว่าใบออกดีไหมครับผมบอกเลยอันเนี้ย วิธีนี้คือดีที่สุด ทำสารแล้วใบออกเนี่ยโอกาสที่เขาจะตายเนี่ยเขาไม่มีเลย นะครับ แล้วก็ได้ใบสวยๆมาอย่างนี้ฮะนะครับ อันนี้สำคัญสุดฮะต้องทำใบให้ออกด้วยนะครับไม่ใช่ว่าทำแล้วนะครับใบเขาไม่ออกนะฮะ ต้นโทรมอย่างเงี้ยไม่ได้ฮะมันอันนี้ไม่ถูกวิธีนะครับอันนี้ดอกก็จะสวยนะฮะ นะฮะก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะกลับคืนมาสภาพเดิมเหมือนที่ผมพูดทุกครั้งนะครับว่า สำคัญสุดคือทำสารทำได้ครับ แต่ต้นต้องสมบูรณ์นะครับอันนี้ก็ทุเรียนเข้าปีหกนะครับ ปีห้าเข้าปีหกเนี่ยสวยงามนะฮะแล้วก็ไม่มีโรคสักต้นเดียวเลยนะครับ อันนี้ผมก็จะพาชมไปเรื่อยๆครับ สวยงามจริงๆนะครับ อ่าผมก็อยากจะฝากเกษตรกรอยู่เรื่องนึงนะครับ เรื่องวิธีการตัดแต่งดอกเนี่ยนะครับ เรา ไม่ควรนะครับ จะตัดเด็ดดอกให้มันเหลือน้อยสุดหรือบางรายเนี่ย เอาดอกไว้รุ่นเดียว ถ้าโอกาสที่คืนไหนเขามีหนาวนะครับลบสิบหกหรือสิบแปดองศาอย่างเงี้ยครับโอกาสที่เขาจะไม่ติดก็มีนะครับแล้วแต่เป็นบางปี ถ้าปีไหน ฝนตกนะครับเหมือนกำลังดอกบานนะครับต้องไว้รุ่นเดียวถ้าฝนตกก็คือหมดเลยไม่ติด อย่างเงี้ยผมถึงแนะนำว่าเราไม่ควร เด็ดดอกไว้น้อยจนเกินไปโอกาสที่เสี่ยงกับการที่ ที่เขาไม่ติดนะครับโอกาสสูงนะครับเราจำเป็นจะต้อง ทิ้งไว้ให้เยอะหน่อยนึงแล้วก็พอบานเจ็ดวันปุ๊บเนี่ยเราค่อยรูดทิ้ง ถ้าสบสบโอกาสที่เขาบานเจ็ดคืน หรือหนึ่งอาทิตย์เนี่ยดอกหลังเราก็ควรจะตีทิ้งไปให้หมดเลยนะครับแล้วเราก็จะได้รุ่นเดียวภายในเจ็ดวัน นะครับเราก็จะได้รุ่นที่เหมาะที่สม แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เราก็จะได้ดอกรุ่นเดียวแล้วก็ขายรอบเดียวภายใน ไม่เกิน เมษาหรือไม่เกินสิบห้าวันตัดสองรอบก็คือจบเลย อย่างเงี้ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับก็อยากจะเตือนเกษตรกรว่า เราไม่ควรเอาดอกไว้น้อยจนเกินไปเพราะเราไม่รู้ว่าดินฟ้าอากาศมันจะเป็นยังไงนะครับ แบบเนี้ยผมเคยทำมาแล้ว มีอยู่หนึ่งปีผมเคยทำนะครับเสร็จแล้วเนี่ย ทุเรียนไม่ติดเลยนะครับนะ ไม่ติดเพราะว่าเขา มีดอกรุ่นเดียวผมแต่งไว้รุ่นเดียวเลย อ่าเหมาะพอเหมาะคืนนั้นพอดีอากาศลบสิบแปดองศาเอ้ไม่ลบฮะสิบแปดองศานะครับทุเรียนก็ ดอกบานมา บานมาตอนกลางวันอย่างเงี้ยครับเขาก็ไม่ผสมเกสรให้ ก็เลยโอกาสเลยเขาไม่ติดนะฮะอันนี้ก็สิ่งสำคัญที่เราควรจะต้องอ่าควรรู้นะครับ บางรายเนี่ยบอกโอ้แต่งไว้เอาแต่พอที่เราต้องการใช้เลยอย่างนี้ไม่ได้ครับนะฮะเสี่ยง ผมบอกเลยเลยว่าเสี่ยงมากครับนะก็ อยากจะฝากเกษตรกรนะครับ สวยงามมากครับ นะครับก็อายุธมาทางนี้หน่อย
ครับผม
ปีนี้เป็นไงมั่งปีนี้สวนเราทุกสวน
ปีนี้ <coughs> สวยมากครับ ดอก
ทุกแปลงเนาะ
ร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกแปลงเลยนะครับที่เราทำสารเสร็จดูแลสะสมอาหารครบรอบนะครับ
ทุกแปลง อืมยายาเราดีจริง
ทำ สม่ำเสมอนะครับ ยาของเราแน่นอนนะครับผม
นะฮะก็ถ้าใครอยากจะ ถามวิธีการทำนะครับ ของสรยุทธ์นะครับผู้จัดการสวนผมเนี่ยนะก็โทรมาได้นะครับไม่เป็นไรนะครับ
ครับ
เพราะว่าบางรายก็มีเบอร์โทรศัพท์อยู่แล้วนะครับแล้วก็ปีใหม่นี้นะครับวันที่สิบสองมกราเนี่ยนะครับเรา เรามีเลี้ยงเนาะ
ครับผม
วันเกิดลูกพี่นะ
ครับผมที่ แปลง สองพัน สองพัน ต้นนะครับสี่สิบไร่นะครับที่รีสอร์ทใหม่นะครับ
สองพันต้นสี่สิบไร่
ที่จะเริ่มขึ้นนะครับ
นะเราเราเตรียมเตรียมงานทันแน่นอนเนาะ
ทันแน่นอนครับผม
นะก็
ครับ ถ้าลูกค้าคนไหนอยากมาอยากเที่ยวก็มาศึกษางานด้วยก็โอเคนะครับรับเชิญนะครับผม
ได้เลยเนาะ ฮะก็โทรไปที่ร้าน
ครับผม
นะครับเบอร์โทรนะครับที่ร้านนะครับติดต่อไปทางร้านเลยว่าเราจะมาศึกษาเรื่องอ่าทำทุเรียนนะครับวันที่สิบเอ็ดเนี่ยเรามีสัมมนาเนาะ
ครับผม มีครับผม มีสัมมนาสิบเอ็ด
อ่ามีสัมมนานะฮะให้ความความรู้เชิงวิชาการนะครับแล้วก็ดูของจริงนะครับอันเนี้ย เราให้ความรู้แบบชนตัวนะครับแล้วก็ แบ่งความรู้แบ่งปันความรู้กันให้แบบอ่าไปทำมาหากินกันได้นะครับผมบอกเลยเลยว่า เอ่อถ้ามีโอกาสคนที่มีสวนทุเรียนผมว่า ไม่ควรพลาดนะฮะปีเนี่ยผมก็ไม่ได้ค่อยจัดบ่อยนะครับปีเนี้ยผมก็จะจัดประมาณสักวันที่สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดเนี่ยผมก็จะจัดอ่าสัมมนานะครับอ่าเดี๋ยว อ่าเอกถือให้ให้ลูกพี่หน่อยอ่าถ่ายรูปไปด้วยนะ อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับก็คุยกันนานแล้วฮะก็ วันที่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับผมก็จะจัดสัมมนานะครับที่ อ่าสาขานะครับ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็มีอาหารเลี้ยงนะครับอ่าคนที่จะ confirm หรือ เอ่อเข้าไปใน ที่ร้านนะครับนะฮะ เอ่อเข้าไปที่ร้านถ่ายมาทางนี้ดีกว่ามันย้อนแสง อ่าทางนี้มันจะย้อนแสงนะไปทางนี้แหละอ่าไปทางนี้ อ่าคนที่เข้าไปที่ร้านนะครับโทรไปที่เบอร์ร้านนะครับแล้วก็จองสำรองที่นั่งนะครับหรือว่ามางานวันเกิดนะครับเราเลี้ยงฟรีนะครับ นะแล้วก็ โทรมาจองล่วงหน้านะครับผมจะได้จัด สถานที่ไว้ให้เพราะเพราะว่าวันเกิดผมเนี่ยผมเลี้ยงฟรีเลี้ยงลูกค้าฟรีทั้งประเทศอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ท่านที่จะมาสัมมนานะครับวันที่สิบเอ็ดนะครับ เราเตรียมสถานที่ตอนนี้เตรียมกำลังเตรียมไว้แล้วฮะก็ ตอนนี้ก็จะมีมาประมาณสักประมาณเกือบเกือบร้อยหรือร้อยแล้วฮะตอนนี้ประมาณปานนี้ร้อยคนแล้วครับ นะฮะก็ ผมก็จะเตรียมเรื่องอาหารแล้วก็มีอาหารมื้อเพลสิบสับเรียบร้อยนะครับเตรียมไว้ให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่จะเข้ามาสัมมนาของร้านป๋าแสวงการเกษตรเนี่ยฮะเป็น เคสไปนะครับคือทีเดียวพูดม้วนเดียวคือยาวเลยครับวิธีการทำทุเรียนหรือใครไม่เข้าใจวิธีการทำทุเรียนยังไงถามได้ฮะประสบการณ์จะต้องทำยังไงทำทุเรียนไม่ตายทำทุเรียนเป็นโรคทำทุเรียนยังไงจะเอาลูกเอาดอกได้เอาออกกันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ได้นะครับอันเนี้ย วันนั้นนะครับยังไงก็ต้องมาดูของจริงนะครับของจริงเนี่ยสำคัญสุดแล้วก็มาชนตัวกับผมเลยคนที่ยังไม่เคยเจอผมอยากเห็นหน้าเห็นแต่ใน YouTube นะครับวันที่สิบเอ็ด นะครับเข้ามาสัมมนาได้ ช่วง สิบโมงเป็นต้นไปนะครับเราก็จะเริ่มสัมมนานะครับสิบโมง ไปจนถึงเที่ยงนะครับแล้วก็ เราก็อาจจะมาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็อาจจะมาดูสวนนะครับตัวจริงนะครับว่า ทำแล้วเป็นยังไงดูสภาพภูมิอากาศบ้านเราเป็นยังไงจันทบุรีเป็นยังไงนะอันนี้เรามาถามกันได้นะฮะชนตัวได้ครับก็เอาเกร็ดความรู้เนี่ยครับไป เอ่อ ไปประกอบอาชีพ นะฮะประกอบอาชีพที่ เกษตรกรทั้งหมดนะครับฮะ เอาไปทำมาหากินผมให้ความรู้แบบเต็มที่นะครับ โอ้โหปีนี้ดอกสวยมากนะ
สวยมากครับ
สวยจริงๆแล้วทุกต้นเลยนะ
ทุกต้นเลยครับติดทุกต้นเลยครับร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกต้นเลยครับ
ตายุทธ วันนี้ปีนี้ป่ายุทธเขาดูแลสวนดีมากนะฮะ
ปีนี้ปีที่แล้วผมมาไม่ทันนะครับผมติดหางแย้หมดแล้วผมมาไม่ทัน
อืม ใช่
เรื่อง ไอ้พวกแมลงอะไรพวกเนี้ยผมมาไม่ทันเลย
เออ ใช่
มีปัญหานิดหน่อยติดลาดำนะครับเพราะว่ามัน
โอ้ยใบสวยมาก
ไม่ทันนะครับ
ส่งไปทั้งนี้เลยโห สวยทั้งแปลงครับอันนี้พันต้นฮะออกดอกหมดทุกต้นเลยนะ
ทุกต้นครับผมแปลงเนี้ยดูได้เลยนะครับตามในคลิปนะครับ
โอ้โห สวยมาก
ทุกต้นเลยครับ
ฮะก็ ช่วงนี้นะครับผมบอกเลยว่าคนที่ยังไม่ออก นะครับหนาวมีไม่แน่มาแน่นอนนะรอบนี้อ่ะผมบอกเลยว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับการทำทุเรียน เรื่องต้นเรื่องใบนะครับสำคัญการสะสมอาหารสำคัญมากเลยช่วงนี้ น้ำก็คงไม่ต้องให้กันเท่าไหร่เพราะฝนตกตลอดนะฮะก็แต่ผมอยากจะบอกว่าควรจะกดใบไว้นะครับเพื่อรออากาศนะครับให้ความหนาวเข้าไปเนี่ยนะครับเขาก็จะออกดอกเหมือนเหมือนเหมือนอ่าที่เขาออกอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เป็นรุ่นสุดท้ายของจันทบุรีเนี่ยถ้าผมคิดว่า ถ้าพฤศจิกาธันวามกราเนี่ย ถ้าออกมารุ่นเนี่ย เตรียมต้นไว้เนี่ยสี่สิบวันนะครับ หรือใบไม่ได้เนี่ยรอบสุดท้ายรอบนี้ก็คือประมาณสัก เอ่อธันวาปลายปลายมกราเนี่ย รุ่นเนี้ย ก็ได้ออกอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็แต่พยายามนะครับคุมใบไว้กดใบไว้ฮะ สะสมใบกดใบไว้เสร็จแล้วเนี่ยพอเขาออกตาดอกมาเนี่ยนะครับเราก็ค่อย ดึงดอกนะครับอย่าดึงใบเร็วฮะถ้าดึงใบเร็วน้ำขึ้นมากนะครับ น้ำเป็นปัจจัยสำคัญที่จะต้อง เขย่ากระตุกสองวันวันสาม ยี่สิบนาทีสามสิบนาทีอย่าเกินนะครับน้ำ อาจถ้าอาจจะไม่ออกดอกอาจจะต้องทิ้งสักหนึ่งอาทิตย์ หรือ เจ็ดแปด วันเลยถ้าฝนตกมาอย่างเงี้ยอาจจะทิ้งยาวไปเลยครับ แล้วให้เขาต้นเนี่ยเขาสลดมาใหม่แล้วก็ให้เขาขึ้นมาใหม่อีกรอบเนี่ยเขาก็จะออกดอกนะครับก็อยากจะฝากเกษตรกรว่าปีนึงเราได้ครั้งเดียวนะสิ่งไหนที่ผมให้ความรู้ได้นะครับ ครับผมก็จะพยายามแนะนำนะครับสิ่งที่ถูกนะครับนะก็อยากจะฝากเกษตรกรว่า ยาเป็นสิ่งสำคัญนะครับยาเหมือนยาครับแต่ถ้ายาพ่นแล้วใบไม่ดำ ไม่ว่าบริษัทไหนหรือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเราควรเปลี่ยนครับนะเราลองไปใช้ยาอื่นดูมั่งนะครับเหมือนกับผมเนี่ยทุกวันนี้ผมก็ พยายามลองผิดลองถูกมาตลอดเหมือนกันนะครับจนกว่าผมมาเจอ ประสบความสำเร็จได้เนี่ยก็ฝีมือเหมือนกันเพราะว่า ตอนนี้ของเราผมบอกเลยว่าทุกแปลง ใบเป็นอย่างนี้หมดครับมาดูได้เลยครับใบอย่างนี้ทุกทุกแปลงนะครับ เราไม่ใช่เราไม่ใช่โกหกฮะ ใบสวยมากครับ ทุเรียนถ้าใบอย่างนี้นะครับ โอกาสที่เขาจะติดลูกมีผลมีอะไรให้เราเนี่ยนะครับ มันเป็นสิ่งจำเป็นมากฮะโรงครัวดีทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็จะ ให้ความสำคัญให้ความสมบูรณ์ของเราตลอดนะครับก็ สุดท้ายนี้ก็คงฝากเกษตรกรว่ามีหลายคลิปนะครับก็ ถามมาว่าตอนนี้เรายังไม่มีการแต่งดอกเลยนะครับผมบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยผมก็จะอาจจะต้องแต่งแต่งแต่งเหมือนกันฮะแต่ว่าเราจะแต่งอีกช่วงฮะช่วงที่ อ่าให้มันโตกว่านี้สักหน่อยฮะตอนนี้มันมีดอกเล็กๆออกอย่างเงี้ยครับ แล้วเวลาแต่งเนี่ยผมก็จะแต่งอย่างนี้ฮะนี่ฮะดูครับ ถ้าใครจะแต่งหรือแต่งก่อนมีดอกก่อนผมเนี่ยนะครับก็แต่งอย่างนี้ได้นะครับนี่ฮะ นี่เราก็แบ่งไปอย่างนี้นะครับ อันนี้ดอกเราไม่เอาเราก็ทิ้งอย่างนี้เลยครับก็ทิ้งช่วงฮะ ฮะอย่างนี้ครับ อย่างนี้ก็สวยนะฮะดูดอกนะครับเวลาแต่งต้องแต่งอย่างนี้ฮะ ให้เขาอยู่สภาพแบบนี้ฮะแล้วก็ปลายอย่างนี้นะฮะเราไม่ควรจะเอาไว้นะครับ ฮะ นี่ฮะ อันไหนมากเราก็แบ่งนะครับ แบ่งอย่างนี้นะครับ ดอกข้างบนไม่ควรเอานะครับ แล้วก็แต่งอย่างนี้ฮะ นี่ครับ ฮะแค่นี้ฮะพอครับ เขาก็จะสวยนะครับดูทางนี้มั่ง นี่นะครับ อันนี้ก็ผมไหนๆก็ทำคลิปแล้วครับผมก็เลยถามมากันหลายรายฮะว่าป๋า ป๋ายังลืมแนะนำผมการแต่งดอกไปนะครับผมดูรอคลิปป๋าอยู่ครับอ่าอย่างนี้นะครับเรามันเยอะเกินเราก็แบ่งออกอย่างนี้ฮะให้มันเหลือน้อยๆอย่างนี้ครับ อ่าอย่างนี้นะฮะ นี่ครับ เราไม่ควรจะเอาไว้เยอะเกินครับเพราะว่า เอาไว้เยอะเกินแล้วดอกพยายามให้เขาเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ อย่างนี้ฮะ ให้เขาเป็นรุ่นเดียวกันอย่างนี้ แล้วปลายอย่างนี้ก็ไม่สมควรที่จะเอาฮะเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยถามว่าแต่งได้ไหมก็ได้นะฮะ นี่ฮะ นี่อย่างนี้เราก็แต่งทิ้งหมดครับ นี่โอ้โหดอกเยอะมากครับ เขาบอกว่ามีดอกให้แต่งดีกว่าไม่มีให้แต่งเนาะไอ้นายศ
ใช่ครับ
อ่าถ้าอย่างนี้สวยไหม อย่างนี้ฮะ
สวยแล้วครับถ้าแต่งครับ
อ่าแต่งก็ต้องเป็นสภาพนี้นะครับ
แบ่งแยกเป็นพวงแล้วแต่งครับตอนนี้
นะฮะ อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้ก็ผมอยากจะบอกว่า
ป๋าทำคลิปให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยววันหลังก็ต้องแต่งแล้วนะครับ
เรื่องแต่งดอกเนี่ยก็สำคัญนะฮะเนี่ยอย่างนี้นะครับ อ่ายุดเด็ดปลายออกหมดเลยยุดช่วยเด็ดปลายออกหมดเลย นี่ปลายเนี่ยออกให้หมดเลย อย่างนี้ออกเลย ปลายเนี่ยออกเลยออกหมดเลย อ่ายุดออกไปนี่อย่างนี้ออกหมดเลยเราไม่เอา อ่าแล้วเสร็จแล้วเราจะเอาแค่นี้เห็นไหม
อย่างนี้ก็แยกถ้าพวงเล็กก็แยก
ใช่นี่อ่าอย่างนี้ฮะ
แยกให้มันเหลือ
อ่าอย่างนี้ออกเลยอันไหนมันดอกกระเด็นกระเด็นไม่สวยอย่างนี้ออกหมด
นะครับถ้ามันหนาแน่นอย่างนี้ก็แบ่งครับแบ่งหน่อยๆครับ
นี่ ออกไปเลยฮะ
พอพอสวยพองาม
อ่า อย่างนี้ออกไปเลยนี่ นี่อย่างนี้เราไม่เอา เราจะเอาดอกแค่นี้เลย อ่าเห็นไหมสวยไหม จริงๆแต่งแค่นี้เองนะ นี่ อันนี้ปลายเราก็ทิ้งหมดนะครับ เราไม่ต้องจำเป็นต้องเอาไว้ครับอันนี้ก็หลุดทิ้งไปหมดเลยครับ ก็อย่างนี้นะฮะก็ อยากจะฝากเกษตรกรว่า ถามว่าแต่งแล้วดีไหมครับผมบอกดีฮะ กำลังเขาไม่สูญเสียนะครับและดอกแค่เนี้ยเราก็พอแล้วครับ อันเนี้ยผมก็จะไม่ไว้จะน้อยเกินไปหรือไม่มากเกินไปเพราะว่าถ้าดอกนี้บานนะครับดอกนี้ก็ยังไม่บาน แต่เขาจะบานภายในเจ็ดวันผมบอกเลยพวงเดียวเนี่ยจะบานภายในเจ็ดวันเจ็ดคืน นะครับเจ็ดคืนเนี่ยถือว่าเป็นรุ่นเดียวกัน นะฮะก็ถ้าเกิดว่ามีรุ่นเล็กกว่าเรารูดทิ้งครับ เราจะเอาเอารุ่นนี้ไว้อย่างเดียวนะครับก็จะเป็นรุ่นนี้ ได้ขายรุ่นเดียวคือจบนะครับ วิธีการแต่งแต่งดอกฮะอย่างนี้เราก็แขนงก็สอยออกครับ เดี๋ยวดูนะฮะ นี่ฮะ แขนงเราก็สอยออกไปนะครับ โอ้โห ดอกเยอะมาก สมกับมือหนึ่งนะ นายยศ
ครับลูกก็มือหนึ่งทุเรียนมือหนึ่งจันทบุรีนะครับ
ใช่
ป๋าแสวงการเกษตรนะครับแน่นอนเลยนะครับ
ฮะก็สวยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างสวยแน่นอนนะ ตอนนี้เราอาจจะทำคลิปยาวสักนิดนะครับเพราะว่า บางที ทุกอย่างนะฮะก็ต้องเป็นไปตามระบบนะครับเพราะว่า เราที่ผมถ่ายทำเพื่อให้รู้ว่าระยะไหนเราควรจะต้องทำยังไงนะครับ นะถ้า เรา ไม่คนที่มือใหม่นะครับ ก็ต้องศึกษาเข้าไปดูใน YouTube เข้าไป ถามหรือว่า เราก็ไปดูเจ้าอื่นบ้างก็ได้ครับไม่ต้องดูเจ้าผมเจ้าเดียวนะครับว่าเขาทำกันยังไงนะครับแต่สำคัญที่สุดคือทำแล้วเนี่ยทุเรียนต้องไม่ตายแล้วออกดอกแล้วก็ให้เป็นดอก สำคัญสุดคือ เมื่อก่อนเนี่ยผมกังวลเรื่องว่าถ้าเกิดตลาดมันแย่เนี่ยแล้วเราจะไปขายที่ไหน อันเนี้ยผมถือว่า เรื่องสำคัญเพราะว่า ผมต้องทำหนีรุ่นให้ได้เนี่ยรุ่นเนี้ยมันกระจายรุ่นได้เนี่ยราคามันก็จะแพง นะครับผมคิดว่ารุ่นเนี้ยปีนี้ผมคิดว่ามี ร้อยร้อยขึ้นนะครับไม่มีต่ำกว่าร้อยขึ้นนะครับ นะก็ มันก็ขายง่ายด้วยนะมันเป็นรุ่นแรกนะครับ เนี่ยอย่างนี้ก็มีดอกดอกรุ่นหลังมาเนาะ
นี่ครับดอก
เออเราก็รูดทิ้งไปนะหยุดเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็เด็ดทิ้งไป
รุ่นหลัง ขึ้นมาเยอะนะครับ
ใช่ นะฮะ อันเนี้ยเราก็จะเด็ดทิ้งเอาเฉพาะรุ่นนี้เลยแต่ยุดเดี๋ยวต่อไปเราเดี๋ยวถ้าหลังจากนี้ไปเนี่ยเราพ่นยารอบนี้สิบวัน อาทิตย์หน้าเนี่ยเราก็จะเริ่มเข้าแต่งดอก นะครับเพราะว่า ตอนนี้ผมก็แต่งให้เห็นก่อนนะครับคนที่ จะคิดแต่งดอกมีสวนน้อยๆแต่งได้เลยครับ แต่งในสภาพนี้นะครับแล้วก็ ดูแลต้นนะครับเหมือนเดิมนะครับฉีดทุกสิบวัน นะช่วงนี้ก็หลังจากนี้ไปเนี่ยผมคิดว่าไรเริ่มจะมาแล้วฮะเพี้ยหอยแป้ง นะครับสำคัญนะครับ ตอนนี้ทิ้งไม่ได้เพราะว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยเขาเรียกว่า แบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยแฝงไว้แล้วนะครับมันเนี่ยสำคัญสุดนะเราต้องดูแลให้ดีให้ทุกอย่างให้เขาสะอาดให้เขาไม่มี โรคอ่ามากินเพี้ยหอยเพี้ยแป้งมากินลูกกินอะไร เราก็จะได้ราคาผลผลิตเต็มๆส่งนอกได้ทุกลูกนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ อย่าลืมนะครับวันที่สิบสองมกราถ้าใครเข้ามานะครับหรือมาดู อยากมาศึกษาเรื่องวิธีการทำทุเรียน นะครับลงทะเบียนได้ที่ร้านนะครับโทรไปที่ศูนย์ สาม เก้า หก ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า ห้าหรือไปที่เพจก็ได้หรือไปในไลน์แอดก็ได้นะครับแต่อย่าลืมกด ถ้าเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกด subscribe นะกดกระดิ่งนะครับกดติดตามให้เราด้วยนะครับเพราะว่าทุกคลิปที่ผมทำไปเนี่ยผมก็ต้องเอากำลังใจจาก เกษตรกรทั่วประเทศนะครับ มาดูแลให้ให้กำลังใจผมนะครับเพื่อผมจะได้ทำคลิปต่อไปแล้วก็ คนติดตามของผมมันก็จะได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยนะผมก็ถือว่าผมมีกำลังใจในการทำคลิปให้ กับเกษตรกรให้มีความรู้ ท่านเปิดไปในคลิปท่านไม่ได้เสียตังค์นะครับ ไม่พอใจก็ติชมได้อันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติครับ เราทำให้คุณเห็นว่าเรา เปิด ฮะเปิดเผยจริงๆไม่ใช่ว่าเราไปหลอกใครนะครับทำกันแบบเปิดนะครับให้รู้ว่า วิธีการทำทุเรียนฉายไปถึง วิธีการทำทุเรียนนะครับ จริงๆแล้วเขาหวงความรู้กันนะครับแต่ผม ผมบอกเลยผม อยู่ของผมอย่างสบายผมให้ความรู้ได้เต็มเปี่ยมแล้วก็ ให้ประสบการณ์กับเกษตรกรทั่วประเทศแล้วก็ ผลิตภัณฑ์ของเราผมบอกได้เลยว่า ตอนนี้ ผมบอกเลย ใครก็หาตัวจับยาผมไม่ได้ นะครับเพราะว่าการทำยานี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผมบอกเลยว่าต้องมีประสบการณ์จริงๆแล้วก็มีของทดลองจริงอะไรทดลองจริง ใบจะสวยขนาดนี้ที่เห็นเนาะ สวยมากอายุธ
ครับผม
เราดูนี่ จันทบุรีนี่ใบไม่มีใครสวยเหมือนเราเลยนะ
โอ้ป๋าของป๋าแน่นอนครับใบ
<laughs> สุดยอด
ปีนี้สวยนะครับเราดูแลตั้งแต่ต้นนะครับตั้งแต่
ใช่ฮะ
ผลผลิตปีที่แล้วก็เริ่มดูแลรักษา
แล้วเวลาเราพ่นยาเราไม่เคยเสียดายยานะเราพ่นเต็มที่นะฮะเราพ่นนอกพ่นในพ่นเต็มที่เลย
ครับผม พ่นให้เปียกให้โชคครับครบรอบนะครับดูแลให้มันครบรอบนะครับ
นะครับ ใช่ ฮะ ปีนี้ ออกร้อยเปอร์เซ็นต์รุ่นนี้นะครับรุ่นมะเขือพวง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
ฮะก็ถ้าใครอยากเข้ามาชมก็มาดูได้ตลอดทุกเวลาครับก็คลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเกษตรกรทั่วประเทศครับก็ ต้อง โอกาสได้เลยค่อยมาว่ากันใหม่นะครับสวัสดีครับ